เรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับใครพอมีตังค์นะครับใครพอมีทรัพยากร ไปลงสมัครสวครับ สำคัญมากไม่ได้ลงเพื่อให้คุณเป็นนะ ไม่ได้ลงเพื่อให้คุณเป็นแต่ลงไปเลือกคนที่เหมาะสม นะครับ ค่าสมัครสว 2,500 ตอนนี้ ได้ข่าวว่าหลายฝ่ายเริ่มเกณฑ์คนกันไปแล้ว นะครับหลายฝ่ายเริ่มเกณฑ์คนไปแล้วเพื่อให้ลงสมัครสว รอบนี้คุณเป็นคนดีเด่นดังเนี่ยคุณจะตอบสอบตกถ้าคุณไม่มีเพื่อนไม่มีตังค์ นะครับ เพราะระบบการเลือกตั้งเนี่ยมันระบบการเลือกสวเนี่ยมันไม่รู้ใช้อะไรคิดนะว่าคนไปสมัครถึงจะได้2สิทธิ์อ่ะ คือคุณต้องจ่าย 2,500 ถึงได้2สิทธิ์ คุณจะ2สิทธิ์นี้คุณจะเลือกตัวเองก็ได้คุณจะเลือกนายกนายขอนายคอก็แล้วแต่คุณ นะครับ ดังนั้นผมอยากให้ใครที่มีทรัพยากรพอจ่ายได้ 2,500 ไปลงสมัครสว เพื่อเลือกคนที่เหมาะสม เพราะตอนนี้เกณฑ์กันหมดแล้วเขาซื้อกันแล้วเขาให้10,000เนี่ย 10,000ให้คนไปสมัคร 2,500 คือหมายความว่าเขาจ่าย 7,500 สำหรับ2เสียงอะนะฮะตอนนี้เขาเริ่มลุยกันแล้วนะครับ สำคัญอย่างไรครับ
โอ้โห คิดได้ยังไง เลือดเย็นมาก แผนการเหมือนกองโจรมาก ประชาธิปไตยของคุณคือต้องมีการวางแผนเตรียมคนโดยการชี้นำแบบนี้หรือธนาธร คุณกล่าวหาผู้อื่นในที่สาธารณะแบบนี้ไม่ได้นะ คุณอ้างว่าหลายฝ่ายเริ่มเกณฑ์คนไปแล้ว คุณพูดถึงตัวคุณเองหรือเปล่า ยังไม่เคยเห็นข่าวอะไรเลย นอกจากคุณนี่แหละที่เอาเรื่องนี้มาพูด คนอื่นเขาไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นหรอก คุณธนาธร ดังคำคนเขากล่าวเอาไว้ว่าใครจิตใจจดจ่อหมกมุ่นเรื่องใด ใครผู้นั้นกำลังบอกคนฟัง บอกคนรอบตัวว่าเขาคนนั้นกำลังคิดการทำเรื่องนั้นนั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณเอาเรื่องนี้มาพูดในที่สาธารณะ แสดงว่าตัวคุณเองกำลังทำสิ่งที่คุณกล่าวอ้างอยู่ใช่ไหมธนาธร แต่คุณกล่าวอ้างใส่ร้ายผู้อื่นเพื่อให้คนฟังที่ติดตามคุณมีภาพจำที่ไม่ดีของผู้อื่น และเมื่อคุณทำมันเองแต่เพียงผู้เดียว แล้วคนที่เชื่อคุณก็จะคิดว่าไม่เป็นไร เพราะคนอื่นก็ทำกัน แต่ความจริงแล้ว คุณคือผู้ทำมันผู้เดียวธนาธร ผู้อื่นเขาไม่ได้ทำด้วย ผมเดาถูกใช่ไหม เพราะผมเห็นข่าวคุณออกแคมเปญรวบรวมรายชื่อแล้ว มีการลงทุนเป็นหมื่นๆบาทด้วย มีไอลอเข้ามายุ่งด้วย ไม่เหมาะเลยนะ ไอลอก็ไม่เหมาะเลยที่เข้ามายุ่งเรื่องนี้ สรุปข้อเท็จจริงก็คือ คุณทำมันอยู่เจ้าเดียวธนาธรใช่หรือไม่ เอาเป็นว่าความจริงเป็นอย่างไรคุณรู้อยู่แก่ใจดีธนาธร แต่การกระทำเช่นนี้ถือว่าต่ำมาก low class ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำใคร เพราะมีจิตใจขี้โกงระบบได้แบบนี้ คนไม่ต่ำมากไม่ low class จริง คงคิดไม่ได้ถึงขนาดนี้ คุณเห็นด้วยไหมธนาธร